นายประมูลศรีนาทม กำนันตำบลนาทมนะครับ ตำบลนาทมนี้มีทั้งหมดสิบห้าหมู่บ้านนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ มีการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้าน ปลอดขยะมีธนาคารขยะด้วยในในตอนนี้นะครับ ถนน กินได้
ครับผม
อ่า
อันนี้พ่อใหญ่ปลูกดอกกระเจียวป่ะครับ
ครับ
เป็นดอกกระเจียวพันธุ์หยังครับ
มันเป็นดอกกระเจียว ไอ้ ดอกกระเจียวหวาน
กินได้บ่เอาไว้กินบ่
กินได้ครับ เพราะว่าหมอไอ้ อยู่อุบลหันที่ออกทีวีนะลูกวังห้าหกปีว่าเป็นยาสมุนไพรนะ
ครับผม ครับ อ๋อขายได้ไดครับนี่
ขาย ดอกละบาทครับ
ดอกละบาท
ครับตกเฉลี่ยแล้วมือละเจ็ดร้อยครับ
มือละเจ็ดร้อย
ครับได้มากได้ผลประมาณเจ็ดเดือนก็เบิดสภาพ
ครับชื่ออะไรนะครับ
จิราพร สิมมาลาค่ะ
ครับอันนี้เราปลูกอะไรครับ พื้นที่ตรงนี้
ปลูกฝรั่งค่ะ
ปลูกฝรั่ง นอกจากฝรั่งแล้วเราปลูกอะไรบ้างครับ
มันก็มีมะนาว มีพริก มะเขือ
โอ้ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับชุมชนละแวกนี้สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้เนาะ
หลายอย่าง ก็ได้ค่ะ
ครับ
ในตำบลนาทมเขาก็ มีธนาคารขยะตัวเอง สามารถมีเงิน บางหมู่บ้านก็เป็นแสนแล้วเงินที่รายได้จากการการขายขยะอย่างหมู่สิบเอ็ดเนี่ยคือกรณีเสียชีวิตเขาก็จะมีเงิน
ครับ
มีเงินให้ ให้ให้สมาชิกที่คนที่ไหนที่สมาชิกในกองทุนขยะการที่เราจะคัดแยกขยะนี่มันต้องสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชนก่อนให้คนในครัวเรือนก่อน มันต้องเริ่มต้นจากครัวเรือน
ช่วยกัน เวลาปลูกเยอะๆไม่ต้องขายก็ได้ คนที่ไม่ปลูกก็มาขอ มาหยิบมาเก็บไปทำพันธุ์ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์
เดี๋ยว
เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ลูกใหญ่ๆนั่นค่ะ
เราจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ
นั่นค่ะ
อู
เอาไว้แบ่งปันกัน้มีแต่คนมาขอ
ครับผม นี่ครับ ถ้าเรามี
ค่ะ
จุดรวมเมล็ดพันธุ์เราก็จะสามารถแบ่งปัน แล้วก็เก็บอนุรักษ์พันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านเราไว้ด้วย
ค่ะ
ไม่เด้อเป็นเพราะพันพัน นี่เด้อ อร่อยเด้อหัวหน้า
หนึ่งสองสาม นาทมกลมเกลียว ฮักแพงแบ่งปัน สร้างความมั่นคงด้านอาหาร